กระปุก ดอท คอม เว็บแรกที่คุณเลือก
อยากจะเชียร์บอล
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจาก True Academy Fantasia นั่นเองค่ะ
ไบรท์ครับ
เนส เอ เอฟ เก้า ค่ะ
เทม เอ เอฟ สิบ ครับ
บีม เอ เอฟ สิบ ครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากันเกือบครบเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ เอ เอฟ สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะพวกเราเนี่ยก็ลุ้นอยู่ว่าจะมีหรือเปล่า แล้วทุกคนก็ลุ้นอยู่ใช่ไหมคะ ใครที่เตรียมตัวในปีนี้ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีๆเลยนะคะ กับ True Academy Season สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างรายละเอียดค่ะพี่บีม
ครับผมก็เริ่มสมัครวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เนาะที่สยามกลการชั้น ห้า นะครับผมที่ถนนพระรามหนึ่งครับผมอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนาะค่อนข้างที่เลนส์ที่จะกว้างเลยครับผมพี่เทม
แล้วถ้าจะดาวน์โหลดใบสมัครนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรู เอ เอฟ ดอท ทรูไลฟ์ ดอท คอม นะครับ เอ่อแล้วก็อย่าลืมเอาบัตรประชาชนของไทยมามาด้วยนะครับ ต้องเป็นคนไทยมานะครับ
อ่าอย่างอย่างพี่เทมตอนออดิชั่นตอนนั้นอยู่มามาจากไหนนะคะ
มามาจากอังกฤษครับ แต่แต่ผมมีแต่ผมมีเอ่อประชาชน
อ๋อ มีบัตรประชาชน
แจ้งเวลาในการประกวดด้วยครับ
ก็เวลานะครับ แปดโมงถึงบ่ายสองที่กรุงเทพที่เดียวนะครับ ต่างจังหวัดไม่มีแล้วนะครับวันเอ่อในการออดิชั่น เอ เอฟ สิบเอ็ด ครั้งนี้ครับ
แล้วไบรท์คะ
ครับ
เวลาที่แบบเราจะแบบไปประกวดไปสมัครเนี่ย เราต้องมีความพร้อมหรือเตรียมอะไรไปบ้าง เดี๋ยวต้องลองพูดให้ผู้ที่จะไปสมัครเขาดูหน่อย
ต้องขอแนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ เอ เอฟ สิบเอ็ด อยากให้มาประกวดกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เปิดโอกาสให้กับเหล่าคนมีฝันทุกๆคนนะฮะเหมือนอย่างไบร์ทเนี่ยโอ้โหหาโอกาสจะลงเวทีต่างๆ นี่เยอะมาก
ค่ะ
มาลงเอยที่ เอ เอฟ เนี่ยครับโอ้โหบุพเพสันบุพเพสันนิวาสนะฮะ
เล่ร่อนไปทั่วอย่างนี้
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนนะครับผมพกความมั่นใจมาเยอะๆเลยนะครับผมซ้อมเพลงกันมาเยอะๆ เพราะว่าถ้ากรรมการสนใจพวกคุณเนี่ยเขาจะขอเพลงมาหลายแนวมาก ใช่เราจะได้ต้องเตรียมตัวมา
ใช่ต้องมีสติหน่อยนะคะ
ใช่ครับผม
เราขอเพลงนี้เราต้องนึกให้ออก
ที่สำคัญนะฮะเอาออกมาให้หมดนะครับผมเพราะว่าหลายๆ คนเนี่ยตกรอบเพราะว่ากักมัวแต่กักมัวแต่ไม่กล้าอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
เต้นกับละครแสดงละครก็เตรียมมาด้วยครับเพราะว่า
เผื่อไว้ใช่ไหมคะ
อย่างผมก็โดน
อ๋อ
ให้ให้
ใช่ครับผมเพราะว่ากรรมการอยากเห็นความเป็นธรรมชาติของทุกคนแล้วก็ตัวตนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ปีนี้นะคะ ปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ใครที่แบบว่าเล็งๆไว้นะคะ หรือว่าไม่กล้าที่จะมาสมัครนะคะ ปีนี้นะคะ มันต้องมีอะไรที่พิเศษมากพวกเราเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ กับ เอ เอฟ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ ย้ำวันที่อีกทีนึงค่ะพี่บีม
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ เวลา แปด โมงถึงบ่าย สอง เท่านั้นนะครับ ถ้าช้าหมดนี่อดเลยนะครับ
ใช่ค่ะมาเท่านั้นนะคะ มากันเยอะๆนะคะ
ให้ดังฝัน